เพราะไอ้ตัวอานาปานเป็นสุดยอดของกรรมฐานพระพุทธเจ้าใช่ มีหกอัน พระพุทธเจ้าวางไว้ มีหกอันเนี่ยพุทโธธัมโมสังโฆแล้วก็มีอานาปามีเมตตา แล้วมีเกสาโลมาหกอันเจ้าทรงวาง ในศาสนาพุทธไม่เห็นได้เลย ผู้ใดสวดไปท่องไว้อย่างเดียวแล้วนะ พระพุทธเจ้าเนี่ยเพื่อทำตามคำสอนพระตถาคตเจ้า แต่คนนั้นที่สาวกของท่าน ศีสางที่กี่เราอยากเรื่องไหนจะมา รังแกมาแตะไม่ได้เลย มันย้อยนี้ขนาดนั้น ไม่ใช่ของเล็กๆคนมันไม่รู้ ต้องรู้จักความหมายว่ามันใหญ่ขนาด นี่มาชัดเจนนะบอกแล้วแต่ว่าพระเจ้าดีแล้ว จะค้นหาสุดสับแล้ว ชัดนะพุทธ อาจารย์ วันนี้ไปพูดเร็วเป็นบอกเป็นสัญญาใช้ไม่ได้ ต้องรอของจริงทำให้ฝรั่งสอนพูดเร็วได้พอต้องรอของจริง ไปรอบอกแค่นั้นเป็นของบอกที่ เห็นไหม ของเราสตับของมันก็สตับเมื่อ คนไม่ป่วยแล้วมันทวันนั้นน่ะ อ้าวก็พุทธนะ แล้วก็ เห็นไหมห้องนอกเห็นไหม ไม่มีงานพูดเร็วนะจุดแบบนี้สังเกตไหมจุดแล้วสตับแล้ว พอเราจะไปบอกแล้วลอยเขามาล่ำไม่ได้เราบอกเองเลยสตับแล้วเห็นไหม แล้วก็โทรนะ เอาอะไร เราไปเอาเห็นไหม ตอนสามเที่ยวสี่เที่ยวชัดเจนนะเข้าใจยังเข้าใจแต่แล้ว ตายเป็นตายแล้วเดินกัดมัน ยื่นไม่ได้แล้วได้ไม่ได้ พอเราไม่ยอมนั่นไม่ยอมได้ เพราะว่ามันต้องการเพราะเมื่อบอกมาแล้ว ท่องยาวๆทำเทศแล้วเราต้องการนิดเดียว แต่ว่าต้องการของจริง ถ้าจริงนะ ต้องดับทุกข์ ต้องดับทุกข์ถ้าจริงถ้าของแท้เรา ดามันไม่ได้มันแล้ว อุณหภูมิขึ้น120คราวนี้ค่อยเย็นลงเย็นลง ตัดเนี่ย เป็นไง โอ้ ไม่ได้กดทั้งกายทั้งใจ ดิน เป็นไง เนี่ยของจริงเป็นอย่างนี้ เห็นไหมเรียนหนังสือวิชา อะไรเล็บจากสารพัด เล่นห้อยเขียนกระจายแต่บัดนี้นะ อานาปานสติ ทั้งสุขทั้งแดดทั้งเลือด เนี่ยเราต้องตามรักษาใหม่ ก็จะบอกให้ศึกษาตัวเนี่ยครับ กูบอกหวังเดียว ไม่ใช่ครับพ่อไม่เข้าใจครับเห็นไหม มันรู้จักทำ มันกลัว หลวงพ่อถ้ายังไม่รู้เรื่องพ่อต้องพยายามเชื่อเห็นไหมอันนี้ผมที่สอนบอกไว้ไม่ต้องบังคับ ผมเสียดายเสียดาย38 ปีตัวนี้38หายใจฟรีจมูกไม่ แต่มันไม่30 นาทีเลย เบเรโกดมาอุทานแล้วนะเบเรโกดเบเรโกดเบเรโกดอันนี้ ก็มามันขับจะฝึกแค่นี้นะครับ ไม่ต้องบอกครับทำไม นี่นะ รู้จักไม่ต้องลำบากนี่ขับไปแล้วกินข้าวเย็นกินของหวานหนักมันบวงเลยเห็นเพื่อนทำยังไงเนี่ย ให้หมด มีการรับโภชนาไปแล้ว กินไว้ไปเพื่อสุขนะครับ พระเจ้ามีศีลนะ โอ้ แล้วนะครับครับ เพราะ มันต้องการ ตัวสตับเป็นอย่าง ไม่อยากทำเนี่ย เสียแค่ที่เหตุผล ไปเสียกัน ทางตันนั่นมัน ที่ไปเสียเรียเปล่าก็ เข้าไปให้สวยไม่สอนวิปัสสนามัน หมอประกาศสิทธิ์ไปนะ2 เดือนท้าย เนี่ยวางเลย รักษาแล้วเดี๋ยว ไม่ออกเพื่อ สมอง เขาก็ ลง แก้วนะบอกอะไรนะเนี่ยถ้าตายแล้วเนี่ยเกิดพลาดแล้ว เนี่ยคนเราศาสนาพุทธไม่ใช่มีแค่นี้พยายามฝึกไว้ฝึกไว้ เนี่ยถ้าเจ้าไม่เป็นมะเร็งเจ้าก็ไม่ได้มา หนูสามารถเจอตัวนี้ ทุ่มเทฝึกไปเมื่อกี้บอกแล้วเข้าไปบ้านเยี่ยมฝึกครับ ต้องฝึกแน่เพราะเวลาเขาไม่มี เนี่ยลูกสาวไม่ทำด้วยเอาไว้ตั้งแต่3 เดือนด้วยไม่ถึง11 ล้านด้วย นี่ว่าลงมาทำไมเรา รักษาครับ ทั่วโลก มะเร็งกิน เยอะแล้วเห็นไหมมะเร็งกินแล้วหมดทุก นี่อยู่ได้มีผลแล้วการมารักษาตอนนี้ ดับทุกข์ด้วย อย่างจริงๆทำไปว่าเขาทำเนี่ยตัดผิวขาดเลยอันนี้ แยกแล้วนะ อันนี้หัดนะอันนี้ เทศนา100%หัด แต่ว่าถ้าเรื่องประเทศที่ว่าพักนะหลายร้อยล้านก็2 ล้านล้านไม่มีโอกาสฝึกเลย นะครับไปฝึกก็ถึง ครับต้องฝึกแล้วก็พอฝึกไม่มี กินของสะดวกอะไรเนี่ย ก็เอาเข้าไปเลย อย่าฝึกไปแล้วกลุ่มนะครับเดี๋ยวมาลง ใช่ไหมพอเราได้ตัวนี้ อยากอยู่นานไหม ไม่มีอ่ะอยู่เล็กก็ตายแบบเยอรมันเขาใช้เงินมากก็ตายเยอะเงินดูโลกก็ตาย ไม่มีสาระที่ปล่อยใจ รักษาตัวนี้ มาเอาเดิน นั่งนานเมื่อก็ไปเดินแค่เดียวดึงเมื่อก็ไปเดินชัดเจน มันทองมีลูกตาเขาดูแลเป็นบุญญาลาภของเราแล้ว ตัดเปลวกึบไหม ทำไมเราอยากเกิดเมืองไหนดี ขันธ์ห้า เราจะไปโอ้โหนี่ พอมีสมาธิมีหลักเราต้องเห็นนี่โลกนี่เวทนาเวทนามีสามมีสัญญามีสังขาร ภาษาบทพระเจ้าพระอัตเสีย ทำอะไรเกิดเหตุแล้วดับไปเพราะดับเหตุ เพราะดับไป ไม่ได้สาธุนี่ โลกเวทนา สัญญาสัญญาเนี่ยมันไม่เที่ยง ทำทั้งหลายเกิดสาเหตุจะดับก็ดับเหตุ เนี่ยพระเจ้ามหาธรรมนะพระพุทธเจ้าจะตัดเหตุแห่งความเกิดเหตุแห่งความดับ เห็นไหมถ้าอยู่มันก็คุมไปแล้วไปแบบเป็นไปครับ ถ้าเราเดินอานาปานสติ อ๋อสัตตปะนะพุทธ เห็นไหม ดับเหตุ ดับเหตุ เป็นอย่างที่นี้ใครอะไรจะรู้เรื่อง ต้องรู้จักของนี้ทำให้ที่ไม่รู้ได้ยังไง นี่ต้องเขียนสุขตัวนี้ ภาพศพให้ว่า มันจะลุกไปย่อง เธอเปิดเผยไปแล้ว นะที่ราชาอุปาต้องฉลาดคุณเจ้าเป็นคนสอนเลย โอ้ชีวิตไม่ยั่งยืนนะความตายยัง เพราะชีวิตที่นั่งภาวนาวันนี้เป็นอดีตแล้วจะไปแล้วแล้ว ข้ามไปข้ามไป โอ้พระพุทโธขันธ์ห้าเป็นภาระนะ ถ้าภาระคนนี้ว่าอะไร โอ้เนี่ยตายนั่นนะเป็น โอ้ถูกมาก เขาไม่ได้เรียกปวดทุกข์ไม่ใช่ แค่ภาระก่อนเนี่ยตัวไหนตัวไหนดูตรงท้าว่า อัศวินยังพ่ายแพ้วันอ่อนแอเพื่อไฟ ไม่มีนางฟ้าองค์ไหนไม่มีนางฟ้ามีปลอบใจ ไม่มีนางฟ้าองค์ไหนมาปลอบได้แล้วให้ หนักๆ พี่ทำใจดีๆน้องไปแล้วกัน ห่วย แล้วเมื่อกี้เรานั่งปลอบใจตอนนี้ก็ส่วน ไม่มีนางฟ้าองค์ใด คอยปลอบใจและให้ เดี๋ยวแล้วต้องกลับไปไม่ถามหลวงหัน ไม่มีเทพบุตรองค์ใดคอยปลอบใจและให้ บอกนะ เพราะนั้นเขาบอกโอ้ย I love you I love you เขาบอก บอกนะไม่มีเทพบุตรองค์ใดคอยปลอบใจนะ ถ้าไม่มีอานาปานสติแล้วโอ้ วุ่นวายเลย พุทธเจ้า เดินอานาปานดับความวุ่นวายเนี่ย คนที่เขาเห็นนี่เราว่าทุกวันทุกวันสุขนี่ก็ต้องเป็นของเขา เป็นสมบัติของเราที่พึ่งของเราสัพปริยบังคับไว้ นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังที่พึ่งอย่างอื่นไม่ พุทโธเนี่ยเป็นที่พึ่งเรา ในข้าวเจ้าที่พึ่งข้าวเจ้า รักษาไว้เป็นสมบัติคล่องแคล่วชำนาญ หายใจครั้งใดก็มีพลาด ถ้าตามสุดท้ายวันตายมาไม่ว่า หาอะไรธรรมะหลอกดีเลย ฝึกเองเท่านั้น ก็มันเด็กรู้แล้ว โอ้ พุทโธธัมโมสังโฆ พระพุทโธไม่เที่ยงนะแจ่มแจ้งเป็นก้อนทุกข์ อนัตตาเห็นไหม เที่ยงวางแต่ของเขามือเขาไม่เสียโชคดีเขาไม่เป็นอมตะยกมือไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เขาไม่ไหว้ขอพร บูชาเสร็จวางลงวางเรียบร้อยนะจับลมหายใจแล้วจับอื่น เนี่ยขับลมหายใจเราวางไม่ฝรั่งวางไม่สวย ตามเที่ยวแต่เที่ยวอะไร บอกว่าต้องหัดทุกวัน เรื่องอื่นเรื่องเล็กเรื่องนี้เรื่องใหญ่ บอกหัดเป็นติดนานใครถามบอกวิเศษ แบบคล่องแคล่ว ท่านสมบัติของเรา ถ้าเสียเนี่ยตีไม่ได้จะ เขาล็อกเข้าทางแล้ว พุทโธไม่เที่ยงตอนนี้ไม่เที่ยงเลยนะรูปมันจะไม่ เห็น ที่ความจำเราหลายสิบปี เห็นไหมตัวอย่าง พวกอนาปาปาเป็นราก ทางขานเป็นกระโหลกของเราจำไว้ก่อน ค่อยๆ หาหน้าเตือนกลางใจนะ เราเดินมาถูกทางนะตามเสด็จพระพุทธเจ้า ข้าขอประน้อมเสด็จก้ามังของคนตามพุทธกาลอย่างความมันนิรันดร ขอตามเสด็จ เนี่ยพระสงฆ์ตามพระพุทธองค์แล้ว ชาติไปยาอย่างเดียวจะต้องเป็นแก้ว พระแก้วตาเนี่ยไม่ทาหูไม่ทายฟังเทศฟังที่ไหน เนี่ยแต่ตัวรู้ข้างใน พระตัวไม่เที่ยง แจ่มแจ้ง ชัด พ้นทุกข์พ้นภาระด้วยตั้งแต่วันขอดมาถึงวันหามไตลง ไม่ได้ขันธ์ห้าแล้วไม่มีอะไรอื่นหรอก อาเทียบอะไรนั่นแหละ สนามบินนาซาออกต่างประเทศออกต่างโลกก็เลี้ยงผีนะถ้ามันไม่กล้าเลี้ยงผีนั่นไม่ไปหรอก แต่มันไม่รู้จักว่าทุกอย่างทุกซากอนัตตาไม่รู้จักว่ามันโง่สุดๆไม่ไป อะไรช่วยเองมาเห็นจำเลยไม่ต้องถามพระถามเจ้า ทำตัวอย่างนี้อย่าง ไม่มีสาระ อยากได้ แต่อันเนี้ยพุทธเจ้าส่งคนตก พอไม่อยากได้สายใยเลยเกิด ถูกตัวเนี้ยตัด ตัวเนี้ยไม่มีคนสอนครับ ว่าเนี่ย เสกสินเสกฌานธรรมวัฏแปดแบบอารามพุทธนักสอนท่าน ที่เพลงดาวเพลง เรื่องขับจากจุดปกครองโอ้ พุทธเจ้าจบด็อกเตอร์18คะแนน ครูวิสาวามิตรนะ ครูเดชทุกองค์พระเจ้าก็ตามในครูวิสาวามิตรพระสอน ด็อกเตอร์18คะแนน มีครูสอนแล้วนะแต่วิชาเนี่ยมีคนสอน ขอก่อนท่านมาวันตัดกระโล ก่อนที่จะตัดตัวเนี่ย ท่าน อะไรเป็นมูลเหตุเพราะเกิดตาทิพย์หูทิพย์ดอก ไม่อะไรเป็นเกิด อ๋อนี่เกิดดีตัวนี้เกิดชั่วแล้วมันเพราะอะไรทำกรรมชั่วเกิดชั่วกรรมดีเกิดดีแล้วครับ นี่อะไรเป็นมูลเหตุแล้วมันทำกรรมดิ้นรนเข้ามาตัวตัณหาตอนดิ้นรน เนี่ยคนคือทั้งตัวแล้วเนี่ย นี่อะไรเป็นเงาของตัณหาถ้าคุณเกิดอีกก็ตายเกิดอีกก็ตายแต่อะไรไม่เงาของมัน คน ไม่เห็นไม่เห็นว่าถ้าอานาปานสติ ตัดฟิวขาดเลย ตัดฟิวขาด พอปล่อยใจเดี๋ยวเดี๋ยวแวบ คิดถึงพิมพาวันนี้ไหนที่ไปปี้กันไปร่วมเพศมีที่ไหน ทีนี้ รักพิมพามากพอเราได้ ความสุขตัวนี้อยากให้พิมพาได้ความสุขจากได้คำว่าสุขจากได้สมาบัติ จากมรรคผลนี่ อ๋อตัณหาเป็นอย่างนี้อย่างนี้ โอ้ยตัวนี้เองที่ก่อภพก่อชาติฉะนั้นจะ ได้ตัดลงไปแล้วโสดาบัน ขาด ภพชาติเลย ได้ดับลงไป แล้ว พักเดียว ตะวันยังมาทันขึ้นมา แล้วถ้าเราไม่ช่วยพิมพาแล้วใครจะช่วย ตัดบัวเหลือใหญ่ เนี่ยสัจจิทาคามันยังไม่หมดเห็นไหม แล้วยังไงก็ตาย แต่ทำไมต้องชัดอนาปาอย่างแรงก็ต้องตัด ไปขาด เป็นอนาคามี พอได้อนาคามีแล้วง่ายเลยสู้โลกไหน สัตว์โลกมันไม่รู้อ่ะ ที่พันล้านตัวแบบ โอ้ ใช่ แต่ทำไมมันสายใหญ่ตัวนี้ แต่ละตัวเห็นสวยเห็นงาม เห็นสูงส่งเห็นที่ชอบตรงนั้น สายใหญ่ แต่ทำไมเห็นสติไม่ดีอานาปานสติ สติน้อยสติอ่อนก็อวิชชาไม่แดง แต่ทุ่มเทตามรักษาตัวนี้ที่ว่าต้องทุกวันฝึกจนชำนาญ ตั้งสติเหนือกว่า นะพระศาสดาบารมีเต็มมาสัตว์เป็นถูกเป็นผู้ทรัพย์ ตอนนี้เราจะไม่ดำรินะ เพราะจำไปเพราะเราดำริตอนนี้เราจะไม่ดำริ เนี่ยเราจะพูดว่าไม่ดำริไม่ดำริไม่ได้ เห็นไหม เป็นโวหารแบบเทศ วิธีปฏิบัติบอกแล้วว่าฝรั่ง นี่รูปนี่เวทนาไม่ได้ เห็นไหมเดี๋ยวนานาปานสติฐานปรับลมใจแล้วผู้ชาวลอยนะพอมันเริ่มตกปรับลมใจร้ายหน่อย พุทโธหนักนะ พอไม่ดีหน่อย3 เที่ยว 8 เที่ยวแล้วพอเดี๋ยวอ้าวตอนนี้เหลือแต่ธรรมชาติหายใจเข้าจะตับแล้วก็พุทเลยครับที่ทำจริงๆอ่ะ พักเสียง ที่ดำเด็ถึงลงหัน เรียบร้อย เริ่มจะเถิดเรื่องความหลัง เริ่มรักที่ฝังใจไหม บุญสองของกันจะเสื่อมใจจะมันหมายปองกายไม่ได้ ขาด ตายเมื่อไหร่แล้วก็ คือผิวขาด เห็นไหม อันนี้เห็ดอันนี้หาด อันนี้ช่างเพศอันนี้ใจ โอ้สัตว์โลกมันไม่มีปัญญาสติมันไม่ดีอวิชชามันครอบงำจึงไหลไป เป็นธาตุของตัณหาราคะตัวนี้มีกำลัง ตัณหาแพ้ มองเห็น สติปัญญาเหนือกว่าตัณหากับแพ้ พระศาสดาเลยประกาศดังๆบัดนี้ภพชาติเดียวไรไปเกิด ไม่ดี เป็น สายยาไม่ไป เห็นไหมก่อนขาดใจ ให้นายจะเอาเงินยูโรหรือจะเอาเงินสเปน เงินอะไรอะไรก็ไม่มีสาระ แล้วเงินบาทเงินรูปี ไม่เอาเห็นไหมเขาทิ้งขันธ์ห้าแล้ว